ส่องกล้องด้านในของพริกแห้ง ไปดูกันว่าจะเจออะไรบ้าง เราสุ่มเลือกพริกแห้งที่มีสีซีดที่สุดในถุงค่ะ แล้วไอ้ตอนที่หักเม็ดพริกเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกได้เลยค่ะว่ามันกรอบแล้วมันแห้งมากๆค่ะทุกคน นอกจากจะเทเม็ดพริกไอ้สีเหลืองๆกลมๆเล็กๆออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะผ่าตรงเปลือกด้านในให้ทุกคนดูด้วยค่ะ ส่องโบ๊ะเข้าไป นี่คือบริเวณเปลือกด้านในของพริกแห้งค่ะ มีลักษณะที่แห้งมากๆค่ะ มีความแบบมันๆวาวๆเงาๆไงไม่รู้ค่ะทุกคน และในส่วนของเมล็ดพริกเล็กๆที่อยู่ในเม็ดพริกอีกทีหนึ่งค่ะ ดูจนทั่วแล้วนะก็ไม่เจอลักษณะที่เหมือนเชื้อราอะไรนะคะ ก็เลยขูดเอามาส่องกล้องกำลังขยายสูงอีกทีหนึ่งอันนี้คือด้านในก็คือตรงเนื้อพริกนั่นแหละ ก็จะเห็นลักษณะของเซลล์พืชไอที่สีเหลืองๆขดไปขดมาแบบนี้ค่ะ ส่องจนทั่วเลยค่ะ ไม่เจอเชื้อราแต่เจอแบคทีเรียค่ะ ซึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเม็ดที่แห้งมากๆค่ะทุกคน ซึ่งตรงเปลือกด้านนอกเขาก็ไม่มีลักษณะที่เป็นเหมือนราเลย ส่วนนี้ก็เป็นเมล็ดด้านในของพริกนะคะอ่ะจะราไม่ราเนี่ยคิดว่าอยู่ที่การเก็บรักษาค่ะ และนี่ก็คือการสุ่มมาทดสอบส่องให้ดูเท่านั้นนะคะทุกคน